50 วิธีที่จะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และช่วยให้คุณสบายใจขึ้น คุณสามารถที่จะฝึกและทำได้จากความสุขหรือจากสิ่งที่มีเล็กๆได้ ข้อ 1 การที่พาตัวเองอยู่กับครอบครัวให้บ่อย คนที่คุณรักให้มากๆ เพื่อที่คุณจะได้นึกถึงเรื่องราวหรือความทรงจำดีๆ ที่มีต่อครอบครัว 2. เขียนบันทึกเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ดี พร้อมกับกาแฟสักแก้ว หรือเครื่องดื่มดีๆสักแก้ว เพื่อเป็นการอยู่กับตัวเอง 3. การพาตัวเองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกายและจิตใจที่แข็งแรง เพราะการออกกำลังกายเป็นการหลั่งสารฮอร์โมนที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ 4. การนั่งสมาธิเพื่อฝึกลมหายใจเข้าออก เพื่อทำให้เราผ่อนคลาย 5. การเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ เพื่อช่วยให้เราผ่อนคลาย หลับตาพักสายตาบ้าง 6. หยุดคิดเยอะกับปัญหาและวางใจ เพราะปัญหาบางปัญหาคุณไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้าปัญหาไหนเราแก้ไม่ได้ก็คือแก้ไม่ได้แค่นั้นเอง 7. การทำงานบ้านเพื่อลดความเครียด สามารถช่วยให้เราผ่อนคลายได้ 8. เราลองหาเมนูต่างๆ ที่จะช่วยทำอาหารลองดู ลองทำเมนูแปลกๆใหม่ๆลองดูบ้าง 9. ระบายบางสิ่งบางอย่างให้คนที่สนิทฟังบ้าง แต่ไม่ต้องเยอะ เพราะการที่เราระบายความทุกข์ในใจออก ถ้ามันเยอะมันจะทำให้เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ระบายแต่พองาม 10. การลองทำให้ผู้อื่นมีความสุขจากสิ่งเล็กๆที่คุณมีดูบ้าง 11. การสวดมนต์ไหว้พระและนึกถึงแต่สิ่งดีๆ 12. ฟังเพลงเพื่อสร้างกำลังใจ 13. อาบน้ำหรือแช่น้ำในอ่างเพื่อเป็นการผ่อนคลาย 14. ลองเดินดูด้วยเท้าเปล่าบนสนามหญ้าลองดู 15. การโอบกอดคนที่คุณรัก หรือการที่คุณพูดคุยกับคนที่คุณรัก 16. ลองหยิบก้อนหินขึ้นมาสักก้อนหนึ่งแล้วลองกำไว้ แล้วลองยิ้มให้กับตัวเองดูบ้าง 17. พูดจาให้กำลังใจผู้อื่น หรือทำยังไงก็ได้ให้ผู้อื่นสบายใจ 18. การลองไปหาอาหาร ลองให้อาหารปลา หรือให้อาหารสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่ 19. การลองให้รางวัลตัวเองโดยการกินเค้กหรือขนมหวานสักชิ้น แล้วลองเคี้ยวดูอย่างช้าๆถึงรสชาติของอาหาร 20. การดูภาพยนตร์หรือดูหนังสักเรื่อง หรือหนังตลกสักเรื่องเพื่อเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย 21. ทักทายคนที่เดินผ่านหรือยิ้มให้ผู้อื่นบ้าง 22. การให้ของกินกับคนแปลกหน้าหรือบริจาคของ 23. ส่งจดหมายหรืออีเมลให้กับเพื่อนเก่าหรือเล่าอะไรดีๆให้เพื่อนฟังบ้าง 24. การบริจาคสิ่งของแบ่งปันผู้อื่น 25. การบอกรักคนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง แฟน ลูก สามีภรรยา 26 การนอนหลับพักผ่อน หรือวางเรื่องราวที่ไม่ดีไว้นอกห้องนอน 27 การวาดรูประบายสีก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ 28 การนั่งสบายๆและรู้สึกขอบคุณกับตัวเอง 29 นึกถึงชีวิตของตัวเองว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ 30 การสัมผัสแผ่นดิน พื้นดินของเรา 31 เวลามีเรื่องต่างๆ ให้บอกตัวเองว่าผ่านได้เสมอ 32 ลองหาของกินที่ชอบของอร่อยดูบ้าง 33 ลองทานอาหารแปลกๆใหม่ๆให้กับชีวิตดูบ้าง 34 ทำสิ่งดีๆใหม่ๆที่ไม่เคยลองทำดู อยากให้คุณลองทำดู 35 อาจจะลองนอนไปกางเต็นท์หรือไปนอนในที่ที่เป็นธรรมชาติลองดู เพื่อให้ชีวิตได้มีการแปลกใหม่ 36 จัดบ้านให้สะอาดให้โล่งโปร่ง หรือบางครั้งคุณอาจจะเห็นสิ่งของเก่าๆ อาจจะทำให้คุณระลึกถึงเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณสบายใจมากขึ้น 37 ลองให้อภัยคนที่เคยทำร้ายคุณ ลองให้อภัยในเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้น 38 ฟังธรรมะ ฟังเทศน์ ฟังธรรมให้บ่อยขึ้น 39 การเดินจงกรมทำสมาธิก็ช่วยให้คุณสบายใจและผ่อนคลายมากขึ้น 40 ฝึกเดินด้วยเท้าเปล่าแทนการใช้ลิฟต์หรือเดินเล่นดูบ้าง 41 พยายามพูดคุยกับเด็กหรือผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้าคุณมีเวลา 42 ลองพาตัวเองเป็นเหมือนซานตาคลอสที่แจกของให้กับคนแปลกหน้าดูบ้าง 43 ฝึกรู้สติ รู้ตัว รู้กาย รู้ใจ รู้ความคิด เพื่อที่จะได้ช่วยเวลาที่คุณคิดมากเกินไป 44 ลองพาตัวเองไปทำงานจิตอาสาดูบ้าง 45 ลองวิ่งดูข้างถนนหรือดูชีวิตผู้คน ดูชีวิตและสังเกตดูบ้าง 46 ถ้าเรามีความทุกข์หรือไม่มีเวลา ลองจัดสรรเวลาหรือลองจัดตารางเวลาใหม่ 47 ลองหาบทความดีๆ บทกวีดีๆ ลองอ่านดูสักเรื่อง 48 ยิ้มให้ตัวเอง ให้ผู้คนและยิ้มให้โลกใบนี้บ่อยๆ 49 ลองหยุดพักสมองหรือพักอยู่กับตัวเองให้ได้วันละ 10-15 นาที เพื่อที่จะช่วยให้ตัวเองได้มีสมาธิและผ่อนคลายมากขึ้น ข้อสุดท้าย 50 ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณความรู้สึกตัวเองจากใจ เพราะร่างกายนี้ จิตใจนี้ ลมหายใจนี้ เป็นสิ่งที่อยู่กับคุณตลอดเวลา จงขอบคุณตัวเอง เพื่อที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกดี 50 ข้อที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย ข้อ 1 การที่พาตัวเองอยู่กับครอบครัวให้บ่อย คนที่คุณรักให้มากๆ เพื่อที่คุณจะได้นึกถึงเรื่องราวหรือความทรงจำดีๆ ที่มีต่อครอบครัว 2. เขียนบันทึกเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ดี พร้อมกับกาแฟสักแก้ว หรือเครื่องดื่มดีๆสักแก้ว เพื่อเป็นการอยู่กับตัวเอง 3. การพาตัวเองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกายและจิตใจที่แข็งแรง เพราะการออกกำลังกายเป็นการหลั่งสารฮอร์โมนที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ 4. การนั่งสมาธิเพื่อฝึกลมหายใจเข้าออก เพื่อทำให้เราผ่อนคลาย 5. การเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ เพื่อช่วยให้เราผ่อนคลาย หลับตาพักสายตาบ้าง 6. หยุดคิดเยอะกับปัญหาและวางใจ เพราะปัญหาบางปัญหาคุณไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้าปัญหาไหนเราแก้ไม่ได้ก็คือแก้ไม่ได้แค่นั้นเอง 7. การทำงานบ้านเพื่อลดความเครียด สามารถช่วยให้เราผ่อนคลายได้ 8. ลองหาเมนูต่างๆ ที่จะช่วยทำอาหารลองดู ลองทำเมนูแปลกๆใหม่ๆลองดูบ้าง 9. ระบายบางสิ่งบางอย่างให้คนที่สนิทฟังบ้าง แต่ไม่ต้องเยอะ เพราะการที่เราระบายความทุกข์ในใจออก ถ้ามันเยอะมันจะทำให้เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นก็ระบายแต่พองาม 10. การลองทำให้ผู้อื่นมีความสุขจากสิ่งเล็กๆที่คุณมีดูบ้าง 11. การสวดมนต์ไหว้พระและนึกถึงแต่สิ่งดีๆ 12. ฟังเพลงเพื่อสร้างกำลังใจ 13. อาบน้ำหรือแช่น้ำในอ่างเพื่อเป็นการผ่อนคลาย 14. ลองเดินดูด้วยเท้าเปล่าบนสนามหญ้าลองดู 15. การโอบกอดคนที่คุณรัก หรือการที่คุณพูดคุยกับคนที่คุณรัก 16. ลองหยิบก้อนหินขึ้นมาสักก้อนหนึ่งแล้วลองกำไว้ แล้วลองยิ้มให้กับตัวเองดูบ้าง 17. พูดจาให้กำลังใจผู้อื่น หรือทำยังไงก็ได้ให้ผู้อื่นสบายใจ 18. การลองไปหาอาหาร ลองให้อาหารปลา หรือให้อาหารสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่ 19. การลองให้รางวัลตัวเองโดยการกินเค้กหรือขนมหวานสักชิ้น แล้วลองเคี้ยวดูอย่างช้าๆถึงรสชาติของอาหาร 20. การดูภาพยนตร์หรือดูหนังสักเรื่อง หรือหนังตลกสักเรื่องเพื่อเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย 21. ทักทายคนที่เดินผ่านหรือยิ้มให้ผู้อื่นบ้าง 22. การให้ของกินกับคนแปลกหน้าหรือบริจาคของ 23. ส่งจดหมายหรืออีเมลให้กับเพื่อนเก่าหรือเล่าอะไรดีๆให้เพื่อนฟังบ้าง 24. การบริจาคสิ่งของแบ่งปันผู้อื่น 25. การบอกรักคนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง แฟน ลูก สามีภรรยา 26. การนอนหลับพักผ่อน หรือวางเรื่องราวที่ไม่ดีไว้นอกห้องนอน 27 การวาดรูประบายสีก็ช่วยให้เราผ่อนคลายได้ 28 การนั่งสบายๆและรู้สึกขอบคุณกับตัวเอง 29 นึกถึงชีวิตของตัวเองว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ 30 การสัมผัสแผ่นดิน พื้นดินของเรา 31 เวลามีเรื่องต่างๆ ให้บอกตัวเองว่าผ่านได้เสมอ 32 ลองหาของกินที่ชอบของอร่อยดูบ้าง 33 ลองทานอาหารแปลกๆใหม่ๆให้กับชีวิตดูบ้าง 34 ทำสิ่งดีๆใหม่ๆที่ไม่เคยลองทำดู อยากให้คุณลองทำดู 35 อาจจะลองนอนไปกางเต็นท์หรือไปนอนในที่ที่เป็นธรรมชาติลองดู เพื่อให้ชีวิตได้มีการแปลกใหม่ 36 จัดบ้านให้สะอาดให้โล่งโปร่ง หรือบางครั้งคุณอาจจะเห็นสิ่งของเก่าๆ อาจจะทำให้คุณระลึกถึงเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณสบายใจมากขึ้น 37 ลองให้อภัยคนที่เคยทำร้ายคุณ ลองให้อภัยในเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้น 38 ฟังธรรมะ ฟังเทศน์ ฟังธรรมให้บ่อยขึ้น 39 การเดินจงกรมทำสมาธิก็ช่วยให้คุณสบายใจและผ่อนคลายมากขึ้น 40 ฝึกเดินด้วยเท้าเปล่าแทนการใช้ลิฟต์หรือเดินเล่นดูบ้าง 41 พยายามพูดคุยกับเด็กหรือผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้าคุณมีเวลา 42 ลองพาตัวเองเป็นเหมือนซานตาคลอสที่แจกของให้กับคนแปลกหน้าดูบ้าง 43 ฝึกรู้สติ รู้ตัว รู้กาย รู้ใจ รู้ความคิด เพื่อที่จะได้ช่วยเวลาที่คุณคิดมากเกินไป 44 ลองพาตัวเองไปทำงานจิตอาสาดูบ้าง 45 ลองวิ่งดูข้างถนนหรือดูชีวิตผู้คน ดูชีวิตและสังเกตดูบ้าง 46 ถ้าเรามีความทุกข์หรือไม่มีเวลา ลองจัดสรรเวลาหรือลองจัดตารางเวลาใหม่ 47 ลองหาบทความดีๆ บทกวีดีๆ ลองอ่านดูสักเรื่อง 48 ยิ้มให้ตัวเอง ให้ผู้คน และยิ้มให้โลกใบนี้บ่อยๆ 49 ลองหยุดพักสมองหรือพักอยู่กับตัวเองให้ได้วันละ 10-15 นาที เพื่อที่จะช่วยให้ตัวเองได้มีสมาธิและผ่อนคลายมากขึ้น ข้อสุดท้าย 50 ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณความรู้สึกตัวเองจากใจ เพราะร่างกายนี้ จิตใจนี้ ลมหายใจนี้ เป็นสิ่งที่อยู่กับคุณตลอดเวลา จงขอบคุณตัวเอง เพื่อที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความรู้สึกดี 50 ข้อที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย